อัปเดตด่วนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะไปต่อหรือพอแค่นี้ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ นายกแพทองธารนะครับสั่งเบรกนะครับโครงการเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง นะครับยังไม่เข้าครม.ในวันที่ สาม ธันวาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ แจ้งนะครับขอทบทวนข้อกฎหมายให้รอบคอบก่อนนะครับ แล้วจะนำเข้าสู่ครม.อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.นะครับ ถึงความคืบหน้าของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง นะครับ ว่าโครงการนี้ยังไม่เข้าสู่ที่ประชุมครม.นะครับ ในวันที่ สาม ธันวาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ขอพิจารณาข้อกฎหมายให้รอบคอบก่อน แล้วจะนำเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ ด้านนายเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับ รัฐมนตรีช่วยการคลังนะครับ กล่าวว่านะครับ ส่วนเงื่อนไขที่ติดอยู่ไม่ได้ติดขัดเรื่องข้อกฎหมาย แต่เป็นรายละเอียดเรื่องของความครบถ้วนที่ต้องดูเอกสารให้ครบถ้วนนะครับ และคาดว่านะครับจะสามารถเสนอให้ครม.พิจารณานะครับอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้า ซึ่งจะแจกได้ทันที ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกแปด แน่นอนนะครับ สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ โดยการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ และลงทะเบียนผ่านช่องทาง แอปทางรัฐนะครับ และได้รับการยืนยันตัวตน เค วาย ซี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และไม่เป็นกลุ่มผู้ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสแรกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะครับ มีจำนวนประมาณนะครับ สาม หรือ สี่ ล้านคนนะครับ โดยจะใช้วงเงินไม่เกิน สี่หมื่น ล้านบาทนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ เราก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง นะครับ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ